哪个

ซอยซอยซอยพ้ซวยพซอยตัวเ่าไม่ดิกี่นาคัมไดิกี่นาซอยซอยซอยพซอยพหลุดหนึ่งหยดก็เป็นหนึ่งเท่าพมฮึ

Xoay, xoay, qua xoay, qua cơ, xoay.